คลิปนี้ผมขอนอกใจภาคบาคุเทนชูแป๊บหนึ่งนะครับ ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย จะเอา Dran Buster ทุกสีมาให้ดูกันครับ สีแรกก็เป็นสี original ที่มาจากกล่อง ยู เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับ สีที่สองมาจากกล่อง ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ Battle Entry ครับ สีที่สามมาจากกล่อง Dran Deck Starter ครับ จะเป็นสี Metal Coat White สีที่สี่เป็นสี Metal Coat Blue มาจากกล่อง เอฟ ซี Barcelona ครับ สีที่ห้าเป็นสี Metal Coat Red มาจากหนังสือมังงะฉบับเล่มสี่ครับ สีที่หกเป็นสี Metal Coat Cyan มาจาก Color Choice Booster ครับ สีที่เจ็ดเป็นสี Metal Coat Black มาจาก Color Choice Booster เหมือนกันครับ สีที่แปด Metal Coat Violet มาจาก Color Choice Booster เหมือนกันครับ สีที่เก้ามาจากกล่อง ซี เอ็กซ์ ศูนย์แปด Random Booster Volume เจ็ด ครับ สีที่สิบตัวสุดท้ายเป็นงานของทางฝั่ง Hasbro มาจากกล่อง จี หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง ครับ